เก่งน้ำ อู้ หือหือ เอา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 อยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่ โอ้โดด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 โอ้ ครับโอ้ทนทันทนทันทนทัน เออตัวครับ บาทนี้ บาทนี้นี่จังเลยครับ <laughs> ถือหลายเนาะ โดดโดดโดด โจ้คือโดดดีนะครับ เออครับวันนี้
มีมดแดง
ปุ่นละครับโอ้อยู่ปุ่นละ
เมื่อต้องเตรียมพร้อมเสมอเลย
ปุ่นละอยู่ไกลๆปุ่นนะครับ ทางปุ่นกระทึก
ตับแมงอันเนี่ย
จับออกจับพอออกนะครับโอ้อยู่อยู่ยังเห็นเป็นขาวๆอยู่นะครับ
ที่น้องทำงานเป็นจั่งใดนั้นอ้ายบ่ฮู้ข่าว รู้เพียงท้องทุ่งบ้านเฮา ข้าวเขียวงามน้ำยังมีปลา
เอามีโดดอยู่นะครับเอาเต้นลงแดงลงแดงในสะดุ้งแล้วครับ ปลา อหย่างนี้ปลาตะเพียน ปลาอีแป้งนะครับปลาสอยเนาะครับเนาะปนกันครับ อ้าวถืออยู่นะครับผม ครับสวัสดีครับผมกับผมเป๊กอิสานอ้อยต้อยนะครับ ออกมายกสะดุ้ง อันนี้คือเก่านะครับ อยู่ที่น้ำพองเนาะครับเนาะ กะบกลงหลายเติบแล้วครับจากกันน้ำ พุ่นละ ใบไม้สองสีนะครับ บัดทีนี้มาลุ้นไปนำกันครับผม
ย้ายเราเอาตกปลาไปขายให้
สะดุ้งเคยได้เคยหมันนะครับเนาะ
เอิ้นทั้งหัวเย็นก็บ่ได้คิด
แต่มื้อนี้ก็พบพ้อกับบรรยากาศน้ำพอง มื้อนี้ก็ ก็ทรงถึกนะครับ นิดๆหน่อยๆครับสิถืกบ่หลายปานใดเนาะ วันละสี่ห้าตัว พอได้เก็บนะครับน้ำก็พอดีนะครับพอดียก บ่ไหลแรงแล้วก็บ่ค่อยนะครับพอดียกเลย มาถึงน้ำพองถึงน้ำพวยนะครับ มื้อนี้ผู้ยกสะดุ้งก็บ่หลายปานใดครับ จากที่มื้อวานนี้ผมออกมาส่องเบิ่ง ก็ บ่มีปลานะครับ เพิ่นน่ะมายกอยู่ดอกแต่บ่มีปลา มื้อนี้ออกมาทรงถูกแหน่อยู่นะครับ ก็พอได้ตั้งคลิป เอ้ย ตั้งกล้องอยู่นะครับ ปกติผมก็ไปอยู่น้ำมอพู้นล่ะครับ อ่ะ ลุ้นเบิ่งนำกันอีกบาดนะครับ เป็นจั่งใด โดดบ่ โดดบ่ มีบ่ เป็นเงียบๆครับ เป็นเงียบๆ อ๋อ โดดอยู่ โดดอยู่ โอ้ คุณครับ บาดละส่ำนี้ก็ไคครับผม ห้าหกตัว ก็ยังได้ยังหมานคือเก่านะครับ แต่ว่า มันช่วงไอ้นี่แล้วก็กลางฤดูแล้งแล้วก็ปลาตัวใหญ่ดีครับผม ปลาตัวใหญ่ดีอยู่ สี่เซน สามเซน สี่เซน ห้าเซนก็มีนะครับ ปลาไซส์นี้ พองามๆนี่ครับ มื้อนี้บ่ บ่มีแดดปานใดครับผมมื้อนี้ ทรงอึมครึมแหน่จักหน่อย ปกติแดดจนเช้านี่ โอ้ แจ้งคักครับ จนว่าเหลี่ยม
ของตะเกาตะพุ่นน่ะ
โดดแล้วครับ โดดอีก ตัวใหญ่กระโดดครับ เก่งน้ำ อู้ หือ หือ เอา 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 อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่บ่
อืม <laughs> มีแนวตักบ่ล่ะยาย ดูก่อน ฮะ มีแนวตักกะตักเจ้ายามนั่นก็กำหางมันคือเพิ่นน่ะน่ะมันกำมันนั่นอยู่ดอก อ่อนก่อน
ได้ ปลาใหญ่นะครับปลานี้ โอ้ครับ ไอ้เนี่ยนะครับอยู่สะดุ้งอยู่ ตัวมันบ่ใหญ่ปานใดนะครับ อืมครับ ไคแน่อยู่ครับอยู่สะดุ้งเนาะตัวบ่บ่ใหญ่ปานใดครับ
ให้เขาไปที่ชีวิตเขา
มาครับโดดแล้วครับโดดโดดอีกโดดโอ้ยดงเดงดงเดงอยู่ปานนี้ครับ เออเบิ่งครับอาญะอยู่บาดนี้ ถืกดีอยู่นะครับมื้อนี้ถืก บาทละหลายอยู่นะครับซุมื้อบาทละโตสองโตสามโตนะครับ มื้อนี้ส่งถืก โอ้โดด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 โอ้ ครับโอ้ทนทันทนทันทนทัน เออนะครับ บาทนี้ บาทนี้นี่จังเลยครับ <laughs> ถือหลายเนาะ
เอาตักตอนที่น้ำ โอ้ย เอา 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 ถือได้หลายผมไม่ปากแตกยังไง
เออ
มันมาเลยเนี่ย
เรื่องใจแล้ว
ฮะ
ย้ายหลานมาแล้วยายเพิ่งได้ช่วงมือเหลือเกินหลาน
โอ้
ให้โอกาสหลานเราก็คุยกับมัน ใจต่อ
มันอยู่บ่บัดเนี่ย
หือ
มันอยู่บ่ น้องสร้างไหม
อยู่ มันก็เรียนอยู่พุ่นมันก็นั่นอยู่ครูก็ว่ามันเรียนดีมันจ่อยมันไปคุยกับครูแล้ว
อืม
ครูว่ามันเรียนดีเขาตั้งใจเรียน
แต่ว่ามีตาหลับเป็นคนเอาไข่มาให้ว่า
โดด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  มาโอ้ยครับพูดนะครับ
เขาก็ข่อยบ่รู้จักเนาะ
อ่า
ป้าดยาย
ด่างนี่ก็ไปกินคู่กัน
เป็นก้อนเต็มสะดุ้งเลยครับ
เนาะ ต่างๆนี่ของต่างนั่นก็ กินยกอยู่หันหลังนี่ก็สำบาย
แต่ว่า
มันบ่มาดอก
มันเรียนเที่ยวของตัว
อืม
แต่ปีนให้ยกอยู่ข่อยก็ยกไปยกอยู่ ความขวมน้ำกันน้ำกลับบ้านไม่ถึง
กันกันกันรู้จักว่าแบบเปรี้ยวเอาแพ้มาตั้งเลยออกมาด้วยได้หนึ่งยาย อืมเขาบอก
ข่อยเห็นเพิ่นไปรูดของที่เพิ่นไปทางบ้านของหวก
รูดของมาจะหัว
ไปทางบ้านของหวกได้ล่ะ
ยายเข็มอ่ะ
พ่อข่อยว่า ไปรูดของ
ยายเข็มเสีย
เออ
มันไม่เพื่อจะไปเอาเงินหรือ
นี่
ไปเอาเงินน้ำลูก ไม่ใช่น้องอันเนี้ย
นี่ บ่รู้แล้ว ง่ายยาย
ฮะ
สะดุ้งมันยกเบาดีแน่
โอ้ยมันแต่งดีแล้วค่ะ
มันห่างไงซื่อๆอ่ะ
เออ มันแต่งถือแล้วนั่นน่ะ
ยกเบา ยกเบากว่าสะดุ้งนั่น
ปล่อยมันหนักเกิน
โดดโดดโดด เจ้าคือโดดดีนะครับ
โอ้ย บ่แม่นหนาของหนาเขาดิ
เออครับวันนี้
รู้ว่า ปลากัน ค่ะ คือมัน ยายนี่ร้อนฮ้อนหนักอีหลีได้ยาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่หนักคักปานใดแต่ว่าก็หนักคือเก่า อ้าวอ้าวเขายังไม่เอาระบาดเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา เอา เอา
มันตักยากนะครับสะดุ้งมันมันดีมันหัวมันคา
เอิ้นเด้อคันเอาบ่ได้เอิ้นเด้อ เรียนเอาบ่ได้เอิ้นเอิ้น ไปเอาหาย
เอา
ฮะ แทนแหมของพ่อใหญ่ไก่ตัวใหญ่ได้หนิ
วัดคือตัวใหญ่คักแต่ว่า
มันมาป่ามันหายเนาะยาย พระตาพูดมันได้อยู่
ทีนี้มันต่ำของพวกตาเขาเนาะ แต่มันมีที่ส่วน
บ่แน่แล้วยกหันหมดมือบ่แน่แล้ว
เด้อครับสิเป็นจั่งใดถืกบ่สิได้บ่ครับบาดนี้ โดดโดดโดนดันโดนดัน
ตั้งโดนโดนก็ต้องดู
โดนดัน
ดีได้คันถ้าตั้งบ่โดนมัน ยกไว้ลายมันก็ป่ามันบ่มี
น้ำส่ำนี้นะครับ อย่างที่ผมว่าล่ะมันพอดียกนะครับ ปลาก็แล่นอันนั้นพอดี
เอาเลยเอาเลยไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ เด้ออย่าให้ไปเป็นได้เลยเด้อ ได้ยินบ่แม่พาย หอบแนวฝันว่านั่น สร้างความไปไม่ต้องเป็นห่วง ข่อยข่อยบ่แม่นหลานสาวเด้อข่อยพ่อเอาได้อยู่ มีแต่หลานไผ่เจ้านั่นล่ะ
ไหนครับ เป็นไงครับ โดดอยู่นะครับ โดดอยู่นะครับ อืม พุ่นครับ
มันหัวเจ้าเดียวเดี๋ยวปลามาว่านหมดเลย
เพิ่นว่ามีแต่ปลาสร้อยนะครับ
ว่าบอก ยาม
ปลา
ว่าป่ามันตัวใหญ่กว่าก่อน
ปลาบ่ค่อยมีปลาแปบเนาะครับเนาะ
ป่า ค่ะว่าหนู พวกเบิ่งบอกว่าจะนั่งว่ามันเอาไว้เอาขึ้นผู้เก็บขาย ว่าสอนกันแล้วกัน ตัวป่าแล้วแล้วก็ไปเฮ็ดสวนป่า จ่อยว่า ว่า มันขึ้น แต่ว่าแม่มันน่ะเว่า เว่าไทยก็บ่รู้เรื่อง เว้าหยังฟังบ่ออกแต่ลูกผู้น้อยๆนั่นเว้าได้ ของยาย
โอ้ ดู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 โดดโดดโดดนี่พุ่นครับ
ลูก
ฮาโถ่
ยกบ่ายสามชิ้นอ่ะ สี่สามสี่ยาย ตามสี่เลยค่ะ มันมันบ่อยู่ อันนี้ปลาแตกตัวซ้ำใดซ้ำนึงกับข้างเนาะจริงๆ ก็ถึงเวลาเดี๋ยวนี้เวลาเฮ็ดไปคือบอกใครน้องยาย
ตัก บาตรแรกบ่เบิดนะครับต้องได้ตักบาตรที่สองเนาะ
อืม
เออครับ
คือตัวนี้ตาเราไปเฮ็ดนอนในพร้อมเราไปล่างห้านนั่นอยู่มือเช้านี่ ห้านเราก็ล่างแล้วเลยนี่ไม่ย้ายห้านนี่ เราล่างแล้วกันนี่ แห้งเป็นหลายจัง ว่าปาก สะดุ้งเอาเขาออกมาแล้ว หลายของเจ้า ปลาใหญ่ถือบาทเดียวไปอาดลาดแม่ดังอัน เอ็นสามสิบหมู่บ้านนี่ ควนเลยมีแต่ว่าอยากให้มาร้องมาร้องมันโมเมนต์มา มาบาทเดียวไปอาดลาดเรียกว่าหัวก็แข็งแรงร้อน ไปที่เดียวกัน ขาบ่หักนี่แต่จะบ่ขาด โอ้อยากเป็นแต่แค่ไม่ได้คิดร่างเลย เมื่อคืนนี่ ยังว่าเนาะญาติมันจะฟองหลาย หลายแต่ว่ามันบ่ซื้อเห็นเนี่ย
โดด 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 ทวน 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 อันนี้บ่ค่อยโดดหลายปานใดครับ
ว่าบ้านนี้
พอได้เก็บนะครับเนาะ
ว่าซื้อแม่จะซื้อหลังก็ปลูกอะไร มื้อนี้อดบ่ได้แม่นบ่ พ่อ พ่อลบหน้าลบหลังที่เต็ม เอาไปยังว่า นี่ตั้งแต่ว่าตั้งแต่กี้คือกันบ่อยากยก ยกไปหมดแดง
พุ่นละครับ โอ้ย อยู่พุ่นละ
มึงอาจต้องเตรียมพร้อมเสมอเลย
พุ่นละ อยู่ไกลๆพุ่นนะครับ ทางพุ่นก็ถึก
ทักแม่งอันเนี่ย ว่า
จับออกจับพอออกนะครับ โอ้ อยู่อยู่ยังเห็นเป็นขาวๆอยู่นะครับ เขาสะดุ้งดีปานหยังครับผม
ไม่ว่าว่าเลย มึงต้องเตรียมพร้อมมึงต้องเตรียมพร้อมเสมอโลดทักแมงอันนี้บ่เป็นบ่คือหมู่ ว่า มันมาอยู่เนาะไปที่ไหน หามันต้องเยี่ยมเลย ไปยังว่าเนาะ
โอ้ โดด โดด บัดนี้บ่หลายปานใดครับผม
ยายพ่อตาไปเสยยาย
ฮะ
พ่อตาเด้
ตาไปยก สะดุ้ง
ไปยกขึ้นได้
ผู้น่ะใต้ผู้น่ะ เราไปยกสะดุ้งผู้น่ะทั้งใต้ผู้แม่ตา
ยกไปดุ้งในน้อยเด้
เราไปยกสะดุ้งมันจังซี่ล่ะแต่ว่าเราไปยกกับปลาใหญ่แหม
โอ้เราไปยกกับปลาใหญ่
เออ เด้บอกว่ามันกำลังลงมาน่ะตา
เจ้าไปใส่
แต่ว่า
ไปสะดุ้ง
แพ้ใหญ่พอได้แล้วตา เจ้าของมันมาอยู่อ่ะ มันมันมี
เจ้าใส่สะดุ้งอยู่บ่
หมองลงแล้วค่ะมันบ่มาเอาแพ้ออกอ่ะ
ถือทุกบาทกี่ยาย บาทละห้าหกตัวบ่มี
เห็นดู
เวลายังไงน่ะ
นี่นี่แต่นี่นี่แต่ก็บอก
มา
โอ้บักห้าทีก็โอ้
ปีนได้ปลาใหญ่สามตัวกันได้หรอ
ฮะ
ได้ปลาใหญ่สามตัว สะดุ้งเจ้าเอ็นเท่าไหร่
ของคอยอ่ะ
อืม
เป็นสามสิบ สามสิบมันก็กระดังนี่ละดังที่สี่เอาใส่อยู่นี่เอาออกมาจากคุยหมดละ
ของไปเมื่อวานนี่กระดางเก้าอะไรนั่นด่างสะดุ้งเก้าจะปีกไก่
กระดังนี่ละที่ว่ามันได้ปลาใน
นี่ก็ปีกไก่นี่คือกัน
ตัวนึงน่ะ เอากาแฟมาให้พ่อตาสันตัวเนี่ย
อืม
กลิ่นดอกลำด
ว่ามันโอ้ยกับ
วน
ยายเข็มซื้อข้าวผัดไอ้ข้าวผัดมาไก่มาให้
ยามเศร้าหอมลอยตามลม ชื่นใจคล้ายกลิ่นเส้นผม ของคนงาม
โอ้ยลมมาแล้ว
ยามเชยชิด
พอ